กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับอยู่กับผม HotspringCat กับเกม Black Clover M ครับโดยคลิปนี้เราจะมาทำการสรุปในส่วนของความสำคัญของการ์ดประจำตัวละครซีซั่น2นะครับนะมีการ์ดใบไหนบ้างที่เราควรเก็บใบไหนที่เราสามารถปล่อยข้ามได้บ้างนะครับนะว่าแล้วก็ไปดูกันเลยครับ แต่ก่อนอื่นก็ขอฝากบริษัทของบริการร้านรับเติมเงินเกมนะครับผมเรือจีโร่เติมเงินได้ทุกแพ็คในเกมถูกกว่าเติมเองมั่นใจปลอดภัยสนใจเติมเงินแพ็กเกจไหนสามารถสอบถามได้เลยที่ inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปคลิกเลย เอาละครับผมก็อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าซีซั่น2ครับผมมีตัวละครเข้ามาทั้งหมด3ตัวก็คือโนเอลนะครับผมชามี่และก็ลูพีกอชานะครับนะและมีตัวละครแจกฟรีนะครับผมนะก็คือตัวของแอสตาซัมเมอร์นะครับดังนั้นเนี่ยวันนี้เราจะมาสรุปครับในส่วนของการ์ดทั้ง4ตัวละครนี้ครับผมนะตัวละครตัวไหนควรเก็บตัวไหนควรข้ามว่ากันแล้วก็ไปกันเลยครับขอเริ่มที่ตัวของโนเอลกันก่อนเลยนะครับ
何見てんのよ。
โนเอลนะครับผมนะผมขอพูดในส่วนของ skill passive ของการ์ดก่อนเลย passive ของการ์ดครับผมนะก็คือเมื่อเราโดนโจมตีนะครับนะมีโอกาส 20% นะครับผมนะที่จะทำให้ กาง barrier นะครับผมนะ 5% ของ damage นะครับ พูดง่ายก็คือ barrier จะอยู่เป็นเวลา2 turn นะก็คือพอโดนตีปุ๊บเนี่ยมีโอกาส 20% ที่จะกาง barrier ขึ้นมาโดย barrier เนี่ยจะมีแค่ ประมาณ 5% ของ damage ที่โดนนะเป็นเวลา2 turn ก็ถือว่าโอเคอยู่ไหมก็ใช้ได้อยู่หลักๆนะครับนะส่วนผลของ skill ที่ตามขึ้นมานะครับนะเอาแบบไม่มีการ์ดก่อนนะครับไม่มีการ์ดก็คือจะเป็นการให้ตัวละครเพื่อนของเราทุกคนนะครับผมนะได้รับพรแห่งน้ำนะครับผมนะโดยพรแห่งน้ำเนี่ยจะมี พลังเท่ากับ 160% ของพลังโจมตีเวทนะครับและเช่นเดียวกันนะครับผมนะเพื่อนทุกหมดนะก็จะได้ในส่วนของโล่ barrier นะครับผมนะ 140% ของพลังโจมตีเวทเป็นเวลา2 turn และเช่นเดียวกันครับผมนะขณะตรงส่วนนี้นะครับเราก็จะได้ในเรื่องของการตี ชนะทางนะครับผมนะชนะทางเพิ่มขึ้นนะครับผม 10% เป็นเวลา2 turn อันนี้คือในส่วนของ skill ปกติของตัวโนเอลนะซัมเมอร์นะแต่พอมีการขึ้นมาปุ๊บ เราจะได้เพิ่มเติมครับผมก็คือหากเรามี barrier อยู่นะครับผมนะเราจะได้รับการฟื้นฟูเลือดครับผม 50% ของพลังโจมตีเวท อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนครับผมอันนี้คือต้องบอกว่าตอนที่เรากด skill นี้ต้องมี barrier อยู่ด้วยนะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดตอนที่เรากด skill นี้ไม่มีการกาง barrier มันจะไม่ heal นะครับนะพูดง่ายก็คือเพื่อนเราเนี่ยการจะได้รับการ heal จาก skill ที่2ของโนเอลเนี่ยจัดว่าค่อนข้างจะยากเอาเรื่องเลยนะคือต้องให้ตัวของเพื่อนเรามี barrier ก่อนและโนเอลไปทำการใช้ skill นี้กางโล่ซ้ำอันนั้นถึงจะเริ่ม heal นะครับนะก็ถือว่ายากเอาเรื่องอยู่อ่ะ มาดูในส่วนของความสามารถในส่วนของตัว Passive KU ของโนเอลนะครับนะโนเอลนะครับหลักๆเลย เมื่อเริ่มต้น wave ครับนะเราจะได้รับ barrier นะครับผมนะอันนี้ก็อยู่ที่ว่าปลดดาวแค่ไหน ถ้าปลด2ดาวก็ barrier ธรรมดา ถ้าปลด5ดาวก็เป็นพรแห่งน้ำครับ อันนี้จะอ้างอิงจาก HP นะครับผมนะ HP เนี่ยก็คือถ้าเป็น 2 ดาวก็จะ 10%ถ้าเป็น 5 ดาวจะ 15% ของ Max HP นะ ก็พูดง่ายคือตอนเข้า turn ปุ๊บเนี่ยโนเอลจะได้โล่ barrier มาแน่นอนครับ บวกกับในส่วนของ Passive Legend นะครับผมนะเพิ่มพลังโจมตีเวทอีก 12%นะครับ ก็ถือว่าหนาใช้ได้ดี พูดง่ายก็คือตัวของโนเอลครับนะ ค่อนข้างจะถือว่าหวังผลในเรื่องของการ heal จากตัวการ์ดค่อนข้างจะถือว่ายากพอสมควรนะเพราะว่ามันต้องมีเงื่อนไขในเรื่องของการติด barrier อยู่ก่อนหน้านี้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าโอเค คือสรุปง่ายๆเลยนะ มีก็ได้ไม่มีก็ได้ แล้วถ้าไม่มีใส่อะไรได้บ้างครับ ไม่มีก็สามารถมีการ์ดแนะนำอยู่ 2 ใบ ใบแรกก็คือใบนี้เลยครับนะ ใบนี้ก็คือเพิ่มในส่วนของ damage ทั้งหมดนะครับผมนะ 10%นะ ก็ให้โนเอลใช้ได้ไม่ยากเลย อีกใบหนึ่งครับผมก็คือใบนี้นะครับ ก็เป็นในส่วนของหากเรามีการสวมใส่ barrier อยู่ เราสามารถที่จะทำ damage แรงขึ้น 19.2%นะครับนะ ก็พูดง่ายก็คือยิ่งมี barrier อยู่เนี่ยเราก็จะตีแรงมากขึ้นตามไปด้วย ซึ่งต้องบอกว่าเหมาะมากครับผมนะในเรื่องของการทำ damage ที่น่าสนใจ ในส่วนของตัวโนเอลก็จะประมาณนี้ครับ สรุปมีก็ได้ไม่มีก็ได้ ไม่มีใส่2ใบนี้แทนได้นะครับนะสั้นๆเลย นะ ต่อไปครับผมก็คือตัวของชามี่ซัมเมอร์ครับ
ここはこのチャーミーの出番だね。
ขอเริ่มต้นที่ Passive Skill ของตัวชามี่ก่อนนะครับผมการ์ดชามี่เลยนะ หากมีเลือดมากกว่า 90% นะครับนะ เมื่อเราโดน damage โจมตีเข้าไปเนี่ย damage จะลดลง 10% นะครับนะ อันนี้ก็ ถือว่าใช้งานได้ไหมก็ใช้งานได้ดีถึงระดับหนึ่งเลยนะ ต่อไปนะครับนะ มาดูในส่วนของผลของการ์ดกันก่อนดีกว่า หากไม่มี skill ก่อนนะครับผมไม่มีผลของการ์ดอยู่นะ ก็คืออะไรบ้างครับ ก็คือจะทำการ buff ให้เพื่อนนะครับผมเป็นการฟื้นฟูแบบ Legend นะครับนะ 7.5% ของจำนวน Max HP นะครับนะเป็นเวลา 2 turn และก็ทำการป้องกันในส่วนของ Damage Dot นะครับผมนะ 1 ครั้งนะครับ โอเคนะ พอมีการ์ดขึ้นมาปุ๊บ เราจะได้ความสามารถเพิ่มเติมก็คือป้องกันในส่วนของ Critical Damage นะครับนะ Critical Damage Level 3 เลยนะ ซึ่งถือว่าหนาใช้ได้เลยแหละหลักๆถามว่า Critical Damage ป้องกันในส่วนของ Critical Damage ดียังไง ต้องบอกเลยว่ามันดีมากๆเลยนะ เพราะว่าใน arena เนี่ยเราตีกันค่อนข้างจะถือว่าแรงพอสมควร ป้องกันในส่วนของ Critical Damage เนี่ยช่วยได้เยอะเลยนะ และเช่นเดียวกันบอสมันจะมีบอสที่ค่อนข้างจะการันตีในเรื่องของการตีติดคีหรือเวลาตีติดคีจะตีแรงกว่าปกติก็มีเยอะ ตัวของชามี่ครับผมนะป้องกันเป็นเวลา 2 turn และ skill นี้ cooldown 2 turn เช่นเดียวกันนะครับนะเรียกว่าเราสามารถที่จะป้องกันในส่วนของ damage critical ได้ยาวๆเลยก็ว่าได้นะครับนะ มาเพิ่มเติมในส่วนของ Passive Skill นิดนึงดีกว่านะครับนะก็คือถ้าเป็น Passive ประเภทปลดดาวนะครับนะก็คือเมื่อจบ turn ใดๆก็ตามนะครับนะก็จะทำการฟื้นฟูเลือด HP ให้กับตัวละครที่มี HP ต่ำที่สุดนะครับนะ 3% ของ Max HP ของชามี่นะครับนะก็คือเวลาจบ turn ใครก็ตามนะครับผมนะตัวละครที่มีเลือดต่ำที่สุดนะครับก็จะได้รับการ heal นะครับนะ 3% นะครับนะขอตัวของชามี่เป็นหลักเลย อ่ะก็โอเคนะครับนะที่เหลือมาดูอีกอันนึงครับนะอันนี้เป็น skill Legend นะครับนะก็คือ จะเพิ่ม Max HP อีก 10% นะครับ เอาละงั้นถ้าเกิดผมไม่มีการ์ดชามี่มีใบไหนบ้างน่าสนใจครับก็น่าจะเป็นการ์ดที่เพิ่ม Max HP นะครับผมนะ HP สูงสุดอีก 14% เอาไปแทนกับตัวของชามี่แทนได้เช่นเดียวกันนะครับ ไปต่อกันเลยครับก็คือตัวละครที่3นะก็คือรุ่นพี่กอชาของเราได้เองครับโดยกอชาก็จะมาเป็นตัวละคร ที่เรียกว่า ถ้าถามว่ามุมมองจากผมนะนี่คือการ์ดที่ห่วยที่สุดประจำซีซั่น2กันเลยก็ว่าได้ครับมันห่วยไงมาเริ่มกันเลยนะ มาดูในส่วนของ Passive Skill ของการ์ดก่อนครับเมื่อเริ่มต้นทำ wave นะครับนะจะมีโอกาส 20% นะครับนะที่จะป้องกัน debuff DoT นะครับผมนะป้องกัน DoT นะครับนะ แต่ถ้าเกิดเรามีเอฟเฟกต์ป้องกัน DoT อยู่แล้วนะครับผมนะจะกลายเป็นว่าป้องกันพิษนะครับผมนะเป็นเวลา2 turn แทน ฟังง่ายๆนะครับผมนะก็คือเริ่มต้น wave เนี่ยมีโอกาส 20% ที่เราจะได้รับ buff นะครับป้องกันเกี่ยวกับ DoT นะครับผมนะเป็นเวลา2 turn แต่ถ้าเกิดตอนนั้นเรามี buff ป้องกันเกี่ยวกับ DoT อยู่แล้วนะครับนะมันจะเปลี่ยนไปเป็นการป้องกันพิษแทนเป็นเวลา2 turn แทนนะครับนะประมาณนี้เลยซึ่งแน่นอนครับผมว่ามันจะเอาไปเล่นคู่กับ skill ของรุ่นพี่กอชาอยู่แล้วนะครับนะก็หลักๆครับผมนะหากไม่มีการ์ดนะครับผมนะก็เมื่อมี HP มากกว่า 80% นะครับนะ ก็ตัวละครที่มี HP มากกว่า 80% นะครับผมนะจะได้ตีแรงขึ้น 30% เป็นเวลา1 turn นะครับ damage ตีแรงขึ้น ส่วนถ้าเกิดมีการ์ดขึ้นมาครับผมจะเพิ่มนะครับก็คือเมื่อติดโจมตี critical นะครับนะก็จะป้องกันในส่วนของ DoT ได้1ครั้งนะครับ จะได้รับ buff นะป้องกัน DoT ได้1ครั้งก็เรียกว่ามันเป็นการที่เกี่ยวกับ DoT โดยสมบูรณ์เลยเป็นการใช้งานเฉพาะทางค่อนข้างจะถือว่าเฉพาะเจาะจงโดยจริงๆนะ ซึ่งนี่คือถ้าเกิดเราไปเจอศัตรูที่ไม่มีการเล่นเกี่ยวกับเอฟเฟกต์ DoT ขึ้นมาการ์ดของ กอชานี่คือจะแทบจะทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ นะ ก็ประมาณนั้นเลยอะดูแล้วรู้สึกว่าไปใส่อย่างอื่นรู้สึกว่ายังมีประโยชน์กว่าอีกเยอะเลยนะครับนะ มาดูส่วน Passive Skill กันดีกว่าครับผมนะ Passive Skill นะครับถ้าหากตัวเรามี buff อยู่นะครับผมนะ เราก็จะได้รับการฟื้นฟูเลือดครับผมนะ 15% ของ HP ซึ่งมันเกิดแค่ 1 ครั้งต่อ 1 wave เท่านั้น และพอปลดดาวขึ้นมานะครับนะเมื่อมีการใช้ skill ที่ 2 ขึ้นมาปุ๊บนะครับผมนะเราจะได้รับในส่วนของ buff นะครับผมทันทีนะโดย buff อันนี้ครับผมส่งผลอะไรครับนะมันเป็นการฟื้นฟูนะครับผมนะก็คือถ้าเกิดเอาง่ายๆคือถ้าเกิดเรามี skill ไอ้นี่อยู่ครับ เมื่อเราใช้ skill 2เนี่ยมันจะได้การฟื้นฟู HP เพิ่มขึ้นมากันละกันนะครับนะ อธิบายเข้าใจง่ายๆ ก็จะประมาณนี้เลยหลักๆนะครับในส่วนของลูกพี่กอชานะครับนะการ์ดเรียกว่าหาอะไรมาใส่อื่น อะไรก็ได้ครับผมที่มันเพิ่ม damage หรือไม่ก็ที่มันดีกว่านี้ที่มันดีกว่านี้จริงๆเลยครับผมพอดูรู้สึกว่าการ์ดจะไร้สาระที่สุดเลยนะแค่ป้องกัน effect DoT มันอาจจะดีก็ได้ครับผมในบางกรณีนะ แต่บางครั้งก็ ไม่รู้จะใส่มาทำไมอ่ะคือประมาณว่าถ้ามันหลุดมาก็เก็บในคลังก่อนแล้วกันจนกว่าจะมีโอกาสใช้งานกันแล้วกันนะครับ ทีนี้ต่อไปครับผมนะเราก็มาเริ่มที่ตัวของแอสตากันนะครับนะแอสตาซัมเมอร์นะครับนะอยู่ไหนวะเนี่ย ตัวนี้นะครับ
あんたは俺の仲間だ。
แอสตาซัมเมอร์นี่ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าผมไม่มีการ์ดนะครับนะโดยมาเพิ่มในส่วนของ passive ของตัวการ์ดกันนิดนึงดีกว่านะครับนะต้องขอละนิดนึง ไปดูในส่วนของการ์ดแอสตากันนิดนึงนะครับ แอสตาซัมเมอร์ครับใบนี้นะครับ แอสตาซัมเมอร์ครับผมนะมาดูส่วนของ passive skill ของการ์ดก่อนเลยนะถ้าเกิดตัวเรามี debuff นะครับผมนะทำการตัวเราเนี่ยคือสลาย debuff หรือรักษา debuff ได้ขึ้นมาเมื่อไหร่นะครับนะทุกๆที่ debuff รักษาไปนะครับนะจะเพิ่มฟื้นฟู HP นะครับนะให้กับตัวของแอสตานะครับนะ debuff ละ 5% นะครับนะก็พูดง่ายคือตัวแอสตาเนี่ยมันเป็นตัวที่สามารถจะดึง debuff นะครับผมนะจากเพื่อนๆมาที่ตัวเองและก็ทำการล้างเอฟเฟกได้นะครับนะก็เรียกว่าเป็นตัวละครที่ ทำมาเพื่อให้เล่นโดยเฉพาะเลยก็ว่าได้นะก็คือเป็นการ์ดที่ ให้เล่นกับตัวแอสตาโดยสมบูรณ์เลยนะ และไปสู่ของ skill นะครับผมนะของตัวแอสตากันบ้างนะครับโดย skill ของแอสตาครับผมนะก็คือ skill ที่2นะครับก็คือทำการย้าย debuff ของเพื่อนนะครับผมนะอย่างละหนึ่งนะครับผมนะที่ตัวของแอตตาเอง จากนั้นตัวของแอตตาครับผมจะทำการ remove debuff ทั้งหมดนะครับผมนะที่อยู่ที่ตัวแอตตาเอง และจากนั้นครับผมนะหลังจากที่เราทำการ remove debuff ไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตัวแอตตาครับผมจะได้รับเอฟเฟกต์อมตะไม่ตายเป็นเวลา1 turn นะครับ โดยรวมๆแล้วเนี่ยตัวของแอตตากับการ์ดของเขานี่ค่อนข้างจะถือว่ามีความสำคัญมากนะ เพราะว่ามันทำให้ตัวแอตตานี่เก่งขึ้นก็ว่าได้นะครับนะ โอเคนะครับนะ แต่เนื่องจากว่าดูจากลักษณะแล้วครับผมนะแอตตาก็ถือว่าเป็นตัวละครที่แจกมาในพร้อมกับอีเวนต์ดังนั้นเนี่ยจึงกลายเป็นว่าถ้าขยันเนี่ยยังไงคุณก็ได้การ์ดแอสตามาแน่นอนนะครับ
負ける気が
นะ มาพูดถึงในส่วนของ passive skill ของแอตตานิดนึงกันละกัน เพื่อให้เข้าใจมากขึ้นนะ รู้สึกว่าจะได้ใช้หรือเปล่าเนี่ยก็มาดูกันอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ มันเยอะมันเยอะครับมันเยอะ <laughs> อ่ะโอเคนะ ตัวของ passive skill กับแอตตาครับผมนะเมื่อเริ่มทำการต่อสู้นะครับนะก็เพื่อนของเราครับผมจะได้รับ buff นะครับผมนะทนทาน damage ครับผมก็คือต้านทาน damage เพิ่มอีก1เป็นเวลา1 turn นะก็เอาไว้ใช้กับ arena ได้ดีมาก เพราะว่ามันจะเริ่มต้นเนี่ยพวกเราจะตายยากเป็นเวลา1 turn เลยก็ว่าได้ และถัดมานะครับผมนะก็คือ เมื่อฝ่ายตรงข้ามครับผมนะติดสถานะยั่วยุอยู่นะครับนะตัวของแอตตาเนี่ยจะโดน damage เบาลง 3% ต่อ 1 ตัวที่โดนสถานะยั่วยุนะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามโดนยั่วยุเยอะนะครับนะตัวของแอตตาก็จะยิ่งถึกขึ้นตายยากขึ้นครับรวมๆก็จะประมาณนี้ อ่ะมาสรุปครับผมนะง่ายๆเลยต้องเอายังไงบ้าง อย่างแรกครับผมตัวของโดเอลนะครับผมนะ สรุปแล้วจะเป็นต้องมีการ์ดไหมคำตอบก็คือมีก็ได้ไม่มีก็ได้นะครับนะต่อมานะครับผมนะตัวของชามี่นะครับนะชามี่สรุปง่ายๆครับผมนะก็คือเป็นตัวละครที่ควรจะต้องหาการ์ดมาใส่ครับนะเพราะว่าถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยต้านทาน critical damage มันค่อนข้างจะหายากอยู่พอสมควร ต่อมานะครับนะก็คือไล่มาเลยแล้วกัน ก็คือตัวของแอสตานะครับนะ ต้องไปนี่ก่อนกอชาก่อนกอชาอันนี้ไปหาอย่างอื่นใส่แทนเลยดีกว่าครับผมนะ อันนี้บอกได้เลยว่าหาอย่างอื่นแทนใส่เลยดีกว่า แล้วก็สุดท้ายครับผมก็คือในส่วนของแอตตาซัมเมอร์นะครับแอตตาซัมเมอร์เนี่ยต้องบอกเลยว่าควรหามาใส่ แต่เนื่องจากว่าแอตตาซัมเมอร์เป็นการ์ดที่แจกนะครับผมนะดังนั้นเนี่ยก็เลยคิดว่าต้องดูเงื่อนไขในการหาเอามากันละกันนะครับนะถ้าเกิดได้มาก็ดีนะครับนะ
あんたは俺の仲間だ。
อ่ะโอเคนะครับนะก็สรุปประมาณนี้นะ ยังไงก็ ขอโชคดีครับผมกับการกดกาชานะครับผมนะใคร กดถูกใจครับผมนะก็ขอให้กดโลเดียวได้เลยนะครับผมกดไลค์กดแชร์ยิ่งภาวนาให้ได้เป็น 4-5 ใบได้ทั้งตัวละครได้ทั้งการ์ดเลยนะครับ วันนี้ผม HotspringCat ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ